ได้ยินได้ยิน
ข้าวเยอะน่ะ
เปล่า แป๊บนึงรับของก่อน
ไม่ก้าวช้าๆก็ก้าวยาวๆนี่
ทำไมอะ มึงก็บอกดิไอสัตว์กูอยู่หน้าพัดลมเมื่อกี้ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ มึงรับของป่ะน่ะ แล้วก็
แล้วนอนหลับ แล้วมานอน
เสร็จยังเสร็จแล้วบอกนะ
เหรอ
ใช่เพราะว่ากูยังรับของไม่เสร็จไง ยังอ่ะถามเฉยๆ กูถามเฉยๆ กูจะใส่ skin ปืนกันแป๊บนึง
แม่เลิกศึกษา
โหลดไม่ได้พื้นที่ไม่พอ เครื่องมึงกากไง เครื่องมึงมันกากไง ไม่รู้กูโหลดไม่ได้ไงยังไงก็โหลดไม่ได้มันพื้นที่เต็ม จะให้ลบ free Fire หรอกจริง จะให้กูลบ free fire กูก็ไม่ลบหรอกจริง
ข้าว
กดแล้วนะ เอ้าผิดผิด ไม่บอกไง
แล้วเนี่ย
เออ
กูลงไหล
ได้ เดี๋ยวนะ ไปนะ ไปมาไหม ไปแล้วนะ
เล่นเกม ยุบ ช่วยด้วยจะตาย
First blood.
เอ้ยสองตัว เพื่อนเพื่อนไม่ช่วยกูเลยเพื่อน
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ยิงแม่ง
กากว่ะ
ช่วยด้วย
Double kill.
ทะลุป่าวะเมื่อกี้ ไปเล่นจองมิดเลย ไปกลางบ้านเลย ยิงแม่งเลย
ขอของหน่อย
ไอ้หลังมาแล้ว ไอ้ เอาไปชุบดิ
First blood.
นี่เก็บซองเม็ดหนึ่งในศพเพื่อนนั่นน่ะเอา ไม่ต้องแล้วยิงแม่งเลยยก
ช่วยด้วย
เขาไปยิงมันเลยยุบ
คิวคูลดาวน์อยู่ ช่วยด้วย
เออปืนนั้นแหละปืนนั้นแหละกูชอบ
เพื่อนชุบเราหน่อย เอาไอ้เหี้ยปิดไมค์
เหี้ยอะไรของเพื่อนเนี่ยไอ้สัสมันโหมดสี่สี่ไม่ได้โหมดแรง ยุมันด่าเราปะวะ
ลงมาหาใหม่
ยุเพื่อนด่าเราปะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
เพื่อน
First blood.
โอ้โหแพ้แน่เลย
คิวคูลดาวน์อยู่
ยุมันยืนชุบกันอยู่ เฮ้ยอย่างเอาเรื่องอ่ะ ยุพูดตึง
เยี่ยมเลย
ได้
ขอของหน่อย
แต่ตาหน้ากลัวโอไลออนมามั่งดีกว่า เออ แต่ตาหน้ากลัวโอไลออนมาด้วยอย่าลืมเตือนนะ
First Blood. Double kill.
โอ้โห มึงยุบเราอย่างตึงอ่ะ
ขอของหน่อย
First blood.
ขอของหน่อย
โคตรกากอ่ะ อ่ะ
ของอยู่นี่
ยุบตอนนี้ซื้อตังค์ให้หมดเลยนะ ซื้อให้หมดเลยเพราะว่ามันไอ้นี่ตาต่อไปมันก็ได้ตังค์ 99
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
กำลังไปที่จุดเสบียง
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ยูโอไลออนมาแล้ว หลังเสา
Double kill.
ว้าวบูย่า8แล้ว เดี๋ยวกูเปลี่ยนเซตแป๊บ อันไหนละทำไม อย่าเพิ่งเดี๋ยวขอรับรางวัลก่อน ไอ้ยูมึงตัดคลิปยังไงวะส่ง ช่องมึงมาให้กูดูเลยดิ ไม่ วันนั้นน่ะที่เล่นน่ะ วันนั้นที่เล่นน่ะมึงได้ลงปะ เออ กดเลยนะ แล้วไม่เตือนกูเปลี่ยนเซตอ่ะ แล้วไม่เตือนเปลี่ยนเซตอ่ะ
ไหนก็ได้ ไม่ได้ซี
The young Tatsuya knows how to get things done.
ทำเป็นช็อตแรกอ่ะแล้วก็ลงยาวเลยอะ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ถึงเวลาลุยแล้ว
เอากองไฟมาอีก
First blood.
รอหลังก่อน ตาย
Double kill.
ไอ้เจ้า
Triple kill.
มันเล่นอะไรของมันวะ
First blood. Double kill.
เยี่ยมเลย
กูได้ XPC เว้ย
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เห็นแล้ว
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
เนี่ยมึงดูกูเดี๋ยวเอา skill มาไม่ครบเลย อย่าง
ของอยู่นี่
Triple kill.
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
First blood.
หนูได้แต่
Double kill.
ทำไมวะ
ขอของหน่อย
ค้าง
First blood. Double kill. Triple kill.
เหี้ยเอ้ย เฮียเข้ามาค้างตอนท้ายๆอยู่ ยังไม่มาเลยยุบ มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยเน็ตปิงอ่ะยุบ ปิง ยุบหลังกูมาช่วยก่อน
First blood.
ตรงกูตรงกูเลย
Double kill.